you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เราถูก
Happy birthday to you.
ไม่กินนะเดี๋ยว
Happy birthday to you. ไอติมหรือเปล่า
Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you.
อาปู่ไปนั่งคู่กับย่านู่น
เลยเป่า
อ่าอายมา
มา
ย่าด้วยย่าด้วยปู่ด้วยไปปู่ไปนั่งด้วยกับย่าให้พรลูกหลาน
อืม
ย่าอ่า
ตายอย่างนั้นอยู่แล้วอันเนี้ย ไฟเกิน
เอาเอาพร
เดี๋ยวไฟมันเทียนมันไม่สว่าง
เออ
มารับพรแล้วทุกคนมารับพรมามามา
ไม่มีใครให้
อ่ะรับพรด้วยกันนะ
เอาก็เป่าก่อนนะ
วันดีปีหมาเออโชคดีเออโชคดี
สามตัว
มารับพรกันเร็ว
รางวัล
ถูกหวยอ่าอย่างนั้น
ถือหวย
ไม่นะเธอ
อ่าอย่างนั้น
เธอต้องแย่งชิงกับฉันหน่อยแล้ว
คนละงวดไปก็ได้
อ่าใช่แล้ว
เอ็ดทางเออ
สมปรารถนาการงานก้าวหน้า
ให้สมปรารถนา
การ
งานก้าวหน้าทุกคน
ทุกคน
ของพ่อเดี๋ยวผมจัดให้สักหนึ่งก้อนสอง
เหมือนเป็นวันเกิดฉันเลยอะ
นะลงมาอ่ามารับพรนะ
เ
เยี่ยมเป่าเลย
เป่า
อาปูไป
เป่า
มืดเลย เอายิ้มเห็นฟันกันหน่อย
ยิ้มตาบอด
เฮ้ยตุนที่ปากแก
มันมาเพื่อสิ่งนี้
ไม่ได้ลง
ไม่เอา น้ำลายพวกแก ลงหมด
ไอ้เค้กไอติมเหรอ
ไม่เป่าแล้วนะ
ให้ปูเป่าเลยให้ปูเป่าอ่ะ
ไอติมหรือว่าเค้กอะไร
เป่าฟันฟันหลุดลงมากลางเค้ก
กินไม่ได้
เป่าปุ๊บฟันหลุดอยู่กลางเค้กวงแตกเลยเค้กนี้
อยากเป่าอ่ะคุณแม่ให้เป่าอ่ะ
เค้กไอติมเหรอหรือว่าเค้กอะไร
มาวางวางวางตรงนี้ค่ะ
วาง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 
เปลี่ยนจานก่อนแหละเปลี่ยนจานจากหมูกระทะเป็น
เร็วมากินเค้กไอติม
เค้กไอ
เฮ้ยเค้กไอติมเหรอ โอ้ยชอบ
แล้วไอ้
ไอติมกินเค้กไอติมหรือเปล่า
แม่หนูเอาไอ้ตรงนี้นะ
อยากกินขอจอง
เอาปลาเอา
อ่ะปลูกกับย่าก่อนนะ
เฮ้ยหนูขอจองเค้กอันนี้
เอาตัด
แม่จับมันใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดตัดให้แม่
เอามีตัดมา
หนูตูนตุนหรือไข่กินกับผมไหม
เขากินกับไอ
โอเค
โอเค พี่โทนใช้แค่นี้นะ
บาย
เดี๋ยวเขากินกับหนูกินกับ
บายบาย